บรรยากาศยามเย็นค่ะเพื่อนๆ ที่ริมคลองรอบหมู่บ้านนะคะ คลองนี้ก็เป็นคลองที่เขาเรียกว่า ทุกคน ก็มาอาศัยริมคลองนี่นะคะ หาผักหาปลากันค่ะ ทั้งนกทั้งคน ท้องฟ้าสวยงามมากๆค่ะ นี่เลยค่ะ ให้เพื่อนๆได้ชม ก็มีเครื่องบินมาเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ยังมีเครื่องบิน <laughs> นี่ค่ะ ถ่ายมากก็กลัวจะผิดกฎเกณฑ์นะคะ ปลาเยอะมากค่ะ แต่น้ำลดลง ลดลงเยอะเลยนะ ตอนแรกก็คลองไม่ใหญ่นะคะ เพราะว่ารู้ว่าน้ำจะมาก็เลย ลอกคลองค่ะ ก็กว้างขึ้น ลึกขึ้นนะคะเพื่อนๆ ลอกคลองเพื่อรองรับน้ำ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ ได้ยินเสียงนกไหมคะ ทั้งธรรมชาติ ทั้งแสงและเงาสวยงามมากๆ นี่คือธรรมชาติจริงๆเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสนามบอล เด็กๆลูกหลานก็มาเล่นบอลกันนะคะ เป็นสวนสาธารณะค่ะ ท้องฟ้าสีสวยมากๆนะคะวันนี้ สะออนมากๆค่ะ สะออนธรรมชาติ เอาเข้าจริงๆนะ เครื่องบินนะ ยังไม่ถึง3นาทีนะคะเพื่อนๆ ก็มาอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวพี่ชูจะให้ดู เวียนศีรษะนิดนึงนะคะ นี่เลย ใหญ่โต <laughs> นี่ นกมีนกด้วย สวยงามค่ะ พบกันใหม่นะคะทุกคน